กลับมาอัปเดตกันต่อนะคะกับช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ ช่วง Seoul Inside นั่นเอง
ใช่แล้วล่ะค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับบูมนะคะมาอัปเดตกันดีกว่านะคะสำหรับซีรีส์ที่หลายคนเนี่ยติดตามแล้วก็รออยากจะดูกันเหลือเกินนะคะกับงานแถลงข่าวค่ะกับ The Producer ค่ะ คิมซูยอนนะคะนำทีมนักแสดงระดับแถวหน้าของวงการบันเทิงเกาหลีค่ะ อย่าง ชาแทยอนค่ะ กงฮโยจิน แล้วก็รวมไปถึงนะคะป๊อปสตาร์สาว IU นั่นเองเข้าร่วมงานแถลงข่าวนะคะเปิดตัวดราม่าซีรีส์นะคะเรื่องใหม่ล่าสุดเลยกับ The Producers นั่นเองค่ะ ซึ่งจัดขึ้นในกรุงโซลนะคะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา โดยซีรีส์ที่จะออกอากาศตอนแรกเนี่ยที่เกาหลีใต้ในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้นะคะได้ถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตการทำงานค่ะ
저는 일단 프로 듀서
ของทีมโปรดิวเซอร์นะคะของบริษัทแห่งหนึ่งในวงการโทรทัศน์แดนกิมจิ ที่เต็มไปด้วยการแข่งขันเพื่อแย่งชิงความเป็นหนึ่งในสงครามเรตติ้งนั่นเอง สำหรับซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ คิมซูยอนนะคะสวมบทเป็นโปรดิวเซอร์หนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรง
연기를 하 면서
ที่ทำงานนะคะอยู่ในทีมเดียวกับเพื่อนร่วมงานที่สวมบทโดย
그 캐릭터를 표현하기 위 해서 힘을 빼 는 것을 한번 도 전을 해보고 싶어서
ชาซึงวอนนั่นเอง ส่วนอีกหนึ่งคนนะคะกงฮโยจินค่ะรับบทเป็นโปรดิวเซอร์รายการเพลงที่ได้ IU เนี่ยมาร่วมแสดงในบทเป็นทีมงานผลิตรายการโทรทัศน์ด้วย
예, 그래서 간 심이 가게 된 것 같 습니다. 그래 서 굉 장히 그 제 자신을 좀 내려놓을 수도 있는
ส่วนทีม produce นะคะที่อยู่เบื้องหลังดราม่าซีรีส์เรื่อง
예, 그 런 것들을 보 여드리고 싶었고요.
The Producer นั้นเนี่ยก็เป็นโปรดิวเซอร์ที่คร่ำหวอดนะคะอยู่ในวงการจอแก้วเกาหลีเนี่ยมานานๆค่ะ ส่วนคนที่เขียนบทซีรีส์เรื่องนี้นั่นก็คือพักจีอึนนั่นเองที่รับหน้าที่นะคะสคริปต์ซีรีส์ยอดฮิตเรื่อง
네, 앞으 로 활동 에 있 어서도 예,
My Love from the Stars ที่นำแสดงโดยคิมซูฮยอนนั่นเองค่ะ
굉 장히 프 로듀서가
คิมซูยอนนะคะได้กล่าวในงานแถลงข่าวที่ผ่านมานะคะว่าเขาเนี่ยได้มองหาบทที่มีคาแรคเตอร์ที่แตกต่างไปจากซีรีส์เรื่องก่อนๆที่เขาเคยได้รับค่ะ
제 힘 을 가벼운 작품 여느 때 와 똑같이
ซึ่งคิมซูยอนเองนะคะก็ดีใจมากที่ได้เข้ามาร่วมแสดงในซีรีส์เรื่องนี้ที่เขาเนี่ยได้มีโอกาสนะคะแสดงเป็นคนเบื้องหลังในวงการบันเทิง ส่วนซาซึงวอนนะคะก็ได้กล่าวในงานแถลงข่าวซีรีส์เรื่องนี้เช่นเดียวกันนะคะว่าได้ถ่ายทอดเบื้องหลังการทำงานในวงการจอแก้วแบบเต็มที่ค่ะ
그 박 지 은 작가 님과는
แล้วก็เต็มไปด้วยความเข้มข้น มีการแข่งขันสูงในแบบที่ไม่เคยมีในซีรีส์เรื่องไหนมาก่อน ซึ่งก็รับรองนะคะว่าจะจัดเต็มไปด้วยความสนุกสนาน แล้วก็น่าติดตามชมทุกตอนแน่นอนค่ะ
프로듀서를 예, 이렇게.
ก็อย่าลืมติดตามดูด้วยละกันพูดขนาดนี้แล้วนะคะอยากดูเหลือเกินนะคะซีรีส์เรื่องนี้ 15 พฤษภาได้ดูกันแน่นอนนะคะ